ตอนแรกๆอะนะคะใน
ครับ
จำได้ว่าเมื่อ3ปีที่แล้วเนาะที่เริ่มรู้จักกับคุณเกียรติรัตน์ในด้านของการลุยเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาธุรกิจอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะซึ่งอาจารย์ก็ยังได้ปรึกษาคุณเกียรติรัตน์เหมือนกันเนาะแล้วคุณเกียรติรัตน์ก็ให้คำปรึกษาในเรื่องของธุรกิจทีนี้เนี่ยแต่ในเรื่องดวงชะตาคุณเกียรติรัตน์บอกว่าผมน่ะไม่ค่อยมีความเชื่อสักเท่าไหร่นะคะ
อืมๆ ครับ ครับ ครับครับ ครับ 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 เออใช่
เราก็เรายังจำได้แล้วอาจารย์ก็บอกไม่เป็นไรนะตอนนั้นอาจารย์ก็พยากรณ์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
<chuckles> เออ
เราเรียกว่าเราระยะทางพิสูจน์มากาลเวลาพิสูจน์คนจริงไหม 3 ปีแล้วเป็นยังไงต้องบอกอย่างนี้3
เออ ครับ อาอาจริงๆๆๆ
ปีที่ผ่านมาไหนเหตุการณ์อะไรเราเล่าให้ท่านผู้ฟังกันนิดนึงอาจารย์บอกว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์เจ็บป่วยผ่าตัดแล้วเป็นยังไง
อืม โอเค ผ่าตัด
เป็นยังไง
ผ่าตัด ผ่าตัดจริงๆเออสัก3 ปีที่แล้วอาจารย์ก็มีโอกาสทำนายนะพูดคุยกันเรื่องของทั้งดาว
อืม ค่ะ
ที่เป็นพื้นดวงและเรื่องของดาวจรนะครับก็บอกว่าอาจจะมีลักษณะของที่ป่วยนะครับป่วยตั้งแต่ท้องลงไป
ใช่ ใช่ค่ะ
เจอจริงๆนะครับผมเจอว่าเป็นเรื่องของตัวริดสีดวงภายในนะฮะ
อืมอืมอืม
ริดสีดวงภายในนะครับก็ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่สักระยะหนึ่งแต่กว่าจะเจอจริงๆเนี่ยก็นานพอสมควรเนาะแล้วก็ไปเจอที่ต้องผ่าตัดก็คือมันมีซีสต์นะครับเกิดซีสต์นะครับเกิดซีสต์เกิดซีสต์
อืม อืมอืม อืมอืม ค่ะ อืมอืม อืม
ที่แถวๆก้นแหละนะครับ
ค่ะ อืมอืม
ก็ ก็ต้องผ่าตัดอะครับ เออ
ใช่ไหม
ใช่ผ่าตัดจริงๆอืม
คืออาจารย์จะบอกว่าเรื่องพวกนี้นะคะที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะ
ครับ
คืออาจารย์อยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วศาสตร์เนี่ยตรงนี้เนี่ยค่ะมีมาเป็นประมาณ4,000
อืม
ถึง 5,000 ปีนะคะตั้งแต่ตะ
อืม อืม
วันตกแล้วก็ตะวันออกเห็นไหมคะทางยุโรปเขาก็จะมี
อืม อืม
นะคะทางอียิปต์ทางอะไรก็จะมีใช่ไหมคะตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียหรืออะไรเนี่ยนานแล้วนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับครับ
จนมาถึงทางจีนเห็นไหมก็ได้ยินไหมคำว่าขงเบ้งดูดาวใช่ไหมคะทำไมท่านขงเบ้งจึงต้องดูดาว
อืม อืม
เพราะว่าดวงดาวนี้คือตัวที่บ่งบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปข้างหน้า ถ้าคนที่อ่านศาสตร์พวกนี้เป็นเนี่ยจะได้เปรียบทางเรียกว่าในการดำเนินชีวิตนะคะ
อืม
อาจจะเขาเรียกว่าหลบหลีกได้ในประมาณหนึ่งแต่ว่าเราหนีกรรมไม่ได้นะ
ครับ
แต่อย่างน้อยเราก็ช่วยให้ผ่อนหนักเป็นเบาหรือเรารู้ล่วงหน้า แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องดวงอย่างเดียว อาจารย์กำลังจะบอกว่า
ครับ
ดวงดาวเนี่ยนะคะ รู้ไหมว่าเวลาที่นักพยากรณ์เราเรียกว่านักพยากรณ์นะเพราะโหรเนี่ยก็จะใช้ดวงดาวเนี่ยแปลนะโดยใช้ตัวเลขอะค่ะแทนดวงดาว
ครับ ครับ
นี่แหละมันจึงเป็นที่มาว่าทำไมอาจารย์ถึงสนใจในเรื่องของการศึกษาศาสตร์ตัวเลขและดวงดาวความสัมพันธ์มันเป็นยังไงก็เลยเรียนลึกจนจบมา5 certificate เลยค่ะ
อืม ครับ อืมอืม
นะคะเพราะว่า ตัวเลขกับดวงดาวเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับคนอย่างมีนัยยะสำคัญเลยนะที่
ครับ ครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่า
ครับ
ดวงดาวหลายๆดวงอาจารย์ถามนะคะอย่างคุณเกียรติรัตน์เห็นไหมคะเราจะมีอะไรดวงดาวที่เรารู้กันพระอาทิตย์ใช่ไหมให้แสงให้ชีวิต
อืม ครับ
กับคนถูกไหมคะไม่มีพระอาทิตย์เราอยู่ไม่ได้ถูกไหม
ครับ ครับ
ทุกชีวิตก่อกำเนิดด้วยพระอาทิตย์พระอาทิตย์คือเลขอะไรรู้ไหมพระอาทิตย์คือเลขหนึ่ง
ครับ ครับ ถึงไหมอืมอืม
อืม มีตัวเลขนะคะเพราะอาจารย์ก็ใช้ตัวเลขเนี่ยค่ะในการที่พยากรณ์ทั้งดวงเดิมทั้งดวงจรในชีวิตของคน
ครับ อืม อืม ครับ ครับ ครับ
แต่คนสมัยก่อนคุณกิติรัตน์เขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือถูกไหมในบรรพบุรุษเราโทรศัพท์มือถือมันก็มีมายุคหลังๆนี่ตั้งแต่พัฒนาการมีการโทรคมนาคมมีโทรเลขมีไปรษณีย์ต่อมาเปลี่ยนเป็นมีโทรศัพท์บ้านแต่ตอนหลังเรามีโทรศัพท์ที่เคลื่อนที่เราเรียกว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่เนาะติดตามตัวซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ละคนเขาเรียกว่าเราก็จะต้องมีอะไรมีตัวซิมใช่ไหมคะเป็นเหมือนโค้ดรหัส
นั่นน่ะสิ ใช่ๆครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ที่ทำให้เราสื่อสารกันได้แต่ถามว่าอยู่ดีเนี่ยไม่มีผู้ให้การบริการสื่อสารเราก็โทรได้ไหมไม่ได้หรือว่าอยู่ดีๆเราจะทำยังไงให้
อืม ครับ ไม่ได้ ครับ
connect กันได้ตอนนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรนอกจาก Wi-Fi อาจจะได้แต่ต้องมี
อืม ครับ
Wi-Fi ทุกที่อ่ะถึงจะต้องไม่ต้องใช้ซิมถูกไหมคะทีนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าตัวซิมเนี้ยก็คือเป็นเลขเขาก็ใช้อะไรเลขโค้ดมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วคนเราทุกวันนี้
ครับ ครับ อืม ครับ
ถามหน่อยตอนไหนที่ไม่ใช้มือถือบ้างมีตอนเดียวหลับ
ตอนที่หลับ อืม ใช่
ใช่ไหม
ตื่นมาก็จับโทรศัพท์มือถือแล้ว
<laughs> ตอนหลับตอนเดียว
อืม
เปิดมาปุ๊บเป็นไงโอ้โหนี่เปิดกันเลยเนี่ยนะโอ้โหเอามาเปิดปุ๊บอ่ะวันนี้
ใช่ จากวัน อาๆๆ
ใคร
ครับ
แชทใครไลน์มาบ้างอ่ะใช่ไหมเช็คมือถือก่อนเลยลืมตามานี่แปรงฟันไม่ต้องพูดถึงเช็คมือถือเป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์ถึงบอกว่าเฮ้ยมันใกล้ตัวขนาดเนี้ยเอ๊ะแล้วมันส่งผลกับเราจริงเหรอแต่ก่อนอาจารย์ก็เป็นคนที่หลังจากเรียนโหราศาสตร์จบมา5เซอร์นะคะไม่เชื่อ
อื ม ๆ ๆ ๆ ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ไม่ใช่ไม่เชื่อเรื่องดวงนะ
อาๆอา
ไม่เชื่อว่าตัวเลขมือถือจะมีผลยังไง
อ๋ออา
ลองตัวเองก็ลอง
ครับ
เปลี่ยนมา 3-4 เบอร์และแต่ละเบอร์ใช้มาปี2ปีเพื่อพิสูจน์ผลค่ะว่าเอ๊ะตัวเลขแบบนี้มันมีเลขคู่ศัตรูแบบนี้จริงอย่างตำราครูบาอาจารย์บอกจริงไหมไม่ได้ลบหลู่นะแต่พิสูจน์เราจะได้ใครเนี่ยมาถามเราจะได้ตอบได้ถูกว่าตอบได้เต็มปากเต็มคำว่าเฮ้ยมันจริงอ่ะเราลองแล้วอ่ะเราก็เลยทดลองเมื่อประมาณตอนที่เรียนโหราศาสตร์จบเมื่อ10ปีที่แล้วก็เปลี่ยนมาปีละเบอร์
อืมอือ อืม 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 ครับ ครับ อืม
<laughs> ปีละเบอร์เลยนะก็จริงดังนั้นนะ
อืม อืม
เลขคู่ศัตรูให้ผลยังไงอย่างนั้นนะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บอาจารย์ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้เราประมาทไม่ได้
อืม อืม ครับ
อาจารย์ไม่ได้บอกว่าอาจารย์เป็นคนงมงายแต่อาจารย์ก็เรียนอาจารย์คุณเกียรติรัตน์ก็รู้เนาะเราเรียนจบนิติศาสตร์จุฬาเราเรียนจบปริญญาโทมาด้วยกันเนาะ MBA เราก็เป็นคนที่เอ้ยค่อนข้างจะสมัยใหม่อ่ะเราก็เป็นคนที่ต้องพิสูจน์อ่ะเหมือนคุณเลย
ครับ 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 ๆ อืมอือ อืมอืม
เราก็เปลี่ยนปุ๊บ
ครับ
มันเกิดผลอย่างนี้เราก็เลยลองมาเปลี่ยนใช้เบอร์ดีมันดีไหมดีสินายรัก <laughs> มันก็ดีขึ้นชีวิตมันก็
อืมอืม อืมอื อ ๆ ๆ ๆ
ค่อยๆแบบปรับมันไม่ได้ว่าดีแบบพลิกชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะคนเราอย่าลืมว่ามันมีเรื่องของกรรมเก่ากรรมเดิมนะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราทำเกิดขึ้นมาใหม่อีกปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราอะต้องหาอะไรที่ว่าเอ๊ะมันมาเสริมดีกว่าไหมหน่อยนึงนะไหนๆเรียนมาแล้วอ่ะเสริมดีกว่าก็เลยเปลี่ยนมาใช้เลขที่มันเป็นมงคลกับตัวเองค่ะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะมันก็มีเขาเรียกอะไรนะการที่เรียกว่าเราก็ไปพยากรณ์แล้วก็มีพี่ๆที่อย่างในที่ทำงานบ้างข้างนอกบางอะไรบ้างก็ปากต่อปากไปให้เราช่วยดูให้
ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ปรับเปลี่ยนให้นะ
ครับ ครับ
จนที่เรียกว่าเราเชื่อมั่นว่าในวิชาเราไม่ได้เชื่อว่าเราเก่งนะแต่เราเชื่อว่าวิชาที่เราได้รับมาเนี่ยเป็นวิชาที่ชั้นเลิศนะคะเพราะวิชาที่อาจารย์เรียนมาเนี่ยนะคะก็บอกจริงๆว่า
อืม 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 ครับ
เราขอเท้าความนะก่อนนิดนึงเดี๋ยวเราจะให้ความรู้ท่านผู้ชมด้วยแหละว่า
ครับ ครับครับครับ ครับ
แต่ละตัวเลขอะมันเป็นยังไงจะบอกว่าเราเรียนมาจาก
ครับ อืม อืม
Guru World นะคะจากโรงเรียนโหราศาสตร์โลกโหราศาสตร์แต่ท่านที่มาสอนเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนโหรสมัยนั้นนะซึ่งท่านก็ได้นำศาสตร์โหรตั้งแต่
อืม ครับ อืม ครับ
สมัย โบราณโบราณนะคะโหรแท้ๆเลยเนี่ยมาสอนเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงได้มีวิชาที่เรียกว่าเป็นแก่นนะคะเป็นคอหรือว่าแก่น
ครับ อืม อืม
ของโหรจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เหมือนกับที่หลายๆเว็บหลายๆสำนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะไม่เหมือนที่คนอื่นเป๊ะๆแต่ว่าเราได้เรียนจากแก่นจากรูทของท่านจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความภาคภูมิใจตรงนี้ค่ะแล้วก็
อืม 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 ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเรามาดูและเปลี่ยนให้กับหลายๆท่านใช่ไหมคะก็เกิดเป็นผลงานขึ้นมา
อืม ครับ
เป็นที่กล่าวไปปากต่อปาก
อืม ครับ
ทำให้อาจารย์ก็เลยได้มีเพิ่มมาอีกอาชีพหนึ่ง
ครับ
<laughs> คือนอกจากอาชีพการพยากรณ์ก็เลยต้องกลายเป็นผู้จัดเบอร์มงคลไปโดย automatic ก็เป็นประมาณนี้นะที่มาที่ไป
อา อา อ๋อ อา อา
ก็คือแรกๆก็คือเริ่มจากพอเขาไปจัดให้ท่านหนึ่งบอกอุ๊ยดีอ่ะมาจัดให้เพื่อนหน่อยเอาจัดให้ญาติหน่อยคราวนี้อ่ะจัดทั้งครอบครัวจัดทั้งตระกูลก็มีนะคะเปลี่ยนมาหลายท่านนะบางครอบครัวนี่เปลี่ยนทั้งแบบเป็น10ท่านเลยนะคะก็น่ารักมากๆที่เขาเรียกว่าไว้วางใจอาจารย์ค่ะอันนี้
อาๆ ครับ อืม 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 อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืมครับ
นะก็เป็นประมาณนี้ที่มาอ่ะ
ครับครับ
ทีนี้คุณเกียรติต่อกันว่า
ทีนี้ผมอัปเดตให้นิดหนึ่งนะครับ
ได
เพราะผม้เองเนี่ยก็ได้เบอร์
ค่ะ
<chuckles> ได้เบอร์มาจากอาจารย์เก๋ช่วง
เป็นคนหนึ่งใช่ไหม
เนี่ยช่วง ใช่ๆช่วงวิกฤตเนี่ยที่ผ่านมานะครับก็กำลังจะทำธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งนะเราก็เอ๊ะมันเป็นเกี่ยวกับพวกสุขภาพนะครับมันจะยังไงดี
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก็ปรึกษาอาจารย์เก๋ว่าไอ้เบอร์นี้มีเบอร์อยู่แล้ว3เบอร์นะเอาก็ส่งเบอร์ให้ดูเลยมีเบอร์อยู่3เบอร์เนี่ย
อืม ค่ะ
เอายังไงดีจะเปลี่ยนไหมหรือจะเอายังไงต่อนะก็อาจารย์ก็ให้คำตอบมาเบอร์นี้อ่ะเป็นอย่างนี้เบอร์นี้เป็นอย่างนี้เบอร์นี้อย่างนี้สุดท้ายนะฮะก็เหลือที่พอจะใช้ได้อยู่แค่2เบอร์นะครับก็อีกเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเอามาใช้กับธุรกิจเนี่ยก็เลยไว้วานอาจารย์เก๋นะครับในการที่จะช่วยคัดกรองดูให้มันเหมาะกับธุรกิจนะฮะ ก็ได้โอเคเลยนะผมเอาเบอร์มาแล้วก็ทำตามวิธีการโอเคได้เบอร์มาไปถวายสังฆทานทำบุญอะไรว่านไปนะ
อืม
แล้วก็เปิดธุรกิจนะครับเปิดธุรกิจตัวที่เป็นตัว
อืม
Healthy Care นะครับตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ยอดเดือนแรกก็ปกติถ้าเราทำธุรกิจใหม่ๆนะครับมันก็ยอดขายก็อาจจะไม่เกิดอะไรมากมายหรอกเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมทำเดือนแรกเนี่ย ยอดขายมันก็มา6หลักแล้วอ่ะ
หืม
อืม
จริงเหรอ
จริง
โอ้ ดีใจด้วย <chuckles> นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้อึ้งอึ้งเหมือนกันอึ้งเหมือนกันนะคะค่ะค่ะ
จริง อาๆๆๆอาครับอืม
ก็คุณกิติรัตน์ก็ได้เขาเรียกไว้วางใจอาจารย์นะคะให้พิจารณา
อืมครับ
ส่วนของเบอร์มังกรนะคะให้คุณเกียรติรัตน์เนาะก็ลงทุนสูงเนาะ5หลักเนาะคุณเกียรติรัตน์ก็ยอมลงทุนเพราะว่าไว้วางใจไงอาจารย์เข้าใจนะเป็นความไว้วางใจซึ่งเรามีให้แก
อืม อืมอืม ครับ <chuckles> ก็ ครับ อืม
ก็ถือว่าตรงนี้ก็อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะเพราะนี่ก็เพิ่งรู้วันนี้แหละที่เรามีเวลาได้คุยกันในไลฟ์นะคะ
อืม ครับ ครับ
แต่ถามหน่อยสิว่าแล้วเบอร์ก่อนหน้าเนี้ยที่อาจารย์วิเคราะห์ไปให้ 4-5 เบอร์ที่คุณเกียรติรัตน์เอามาถามอาจารย์ตอนแรกๆอ่ะ
อืม
มันตรงไหมที่4-5เบอร์ที่อาจารย์วิเคราะห์ไปอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ที่ตอนนั้นเราบอกว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นตรงไหม
ก็โอเคนะก็ทำก็มีตรงนะคือเรารู้สึกว่ามันติดขัดปัญหาโน่นนี่นั่นติดอะไรไปหมดก็ไม่รู้
อืม อืม อืมอืม
ติดจริงๆนะติดจริงๆคือบางเรื่องมันเหมือนจะ
ค่ะ ค่ะ
success แล้วเฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ใช่ว่ะอาๆนะครับแต่พอเราปรับเปลี่ยนโยกย้ายโน่นนี่นั่นก็ถือว่าดีขึ้นนะถือว่าดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
และที่เซอร์ไพรส์นะ
นะคะ
<chuckles> เซอร์ไพรส์ขออนุญาตนะขออนุญาตคุยให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ทันทีที่เปลี่ยนเบอร์นะครับ
ค่ะ
ก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาก็มาเลยครับก็ได้เลขท้าย2ตัวมาอีก <chuckles> ของแถมนะ <laughs>
โอ้ เหรอดีใจด้วยดีใจด้วยนะคะคือจริงๆเนี่ยอาจารย์ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนเบอร์แล้วให้ไปเล่นหวยเล่นอะไรไม่ใช่นะ
เออ เออๆๆ ครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ๆๆเดี๋ยวเราเอามาทำธุรกิจอาครับอืม
คือ เราเปลี่ยนเนี่ยเพื่อ ใช่เราเปลี่ยนเพื่อให้เบอร์เนี่ยค่ะดึงดูดพลังที่เป็นบวกนะคะที่เป็นคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลนะคะอาจารย์จะใช้หลักการของเลขศาสตร์ที่แท้จริงจากโหรเนี่ยก็คือเราจะดูไม่มีเลขคู่ศัตรูตามหลักโหรนะไม่ใช่เลขคู่ศัตรูตามที่คุณเห็นในเว็บนะตามหลักโหรแท้
อืม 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 ครับ อืม อืมๆ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะรู้ของเราว่ามันเป็น
อืม
top secret ของโหรว่าอันไหนเป็นคู่มิตร
ครับ
คู่ธาตุและคู่สมพลจริงๆแล้วก็กลุ่มเลขที่เป็นกลุ่มเลขที่เป็นเขาเรียกว่า
ครับ อืม อืม
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไฮไลท์อ่ะของโหรนะจริงๆซึ่งอันนี้เนี่ยบางทีเนี่ยในกลุ่มอื่นๆที่เขาเห็นคุณเห็นกันทั่วไปที่เขาขายเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทราบถึงจุดนี้แต่เราอาจจะมีในแตกต่างจากเขาเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ศาสตร์จีนศาสตร์อะไรอย่างนี้นะคะประมาณอย่างนี้นะคะ
อืม อืม ครับครับ อืม อืม อืมอืม